หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัท Land and House จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน
จะเงียกแร้ ไรแวะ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 ฉันไม่เข้าใจ ห้ามฉันเล่นเฟซห้ามฉันเล่นไลน์ห้ามเสียจนมากมายคงทนไม่ได้แน่ๆ ทำเงียกแร้ ไรแวะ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 ดูฉันวุ่นวายอยากจะมีแฟนแสนจะกลุ้มใจถ้าจะไปไม่ไหวเธอทำเกินไปหรือเปล่า ตั้งใจไว้ชอบสนุกแต่ไม่ผูกพันกับใครขอมันเรื่อยไปมีคนใหม่ไม่เอาคนเก่าไม่ปล่อยชีวิตให้เหงาใครเอาเราก็คบหาไม่อยากให้ใครต้องมาบัญชาชีวิตจนแย่ เป็นอย่างไร ไรแวะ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 แย่จังเกินเลยไม่เป็นอย่างคิดไม่เป็นอย่างเคยน่าเบื่อเธอจุงเบยรู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า จะเงียกแร้ ไรแวะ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 ฉันไม่เข้าใจห้ามฉันเล่นเฟซห้ามฉันเล่นไลน์ห้ามเสียจนมากมายคงทนไม่ได้แน่ๆทำเงียกแร้ ไรแวะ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 ดูฉันวุ่นวายอยากจะมีแฟนแสนจะกลุ้มใจถ้าจะไปไม่ไหวเธอทำเกินไปหรือเปล่า ตั้งใจไว้ชอบสนุกแต่ไม่ผูกพันกับใครขอมันเรื่อยไปมีคนใหม่ไม่เอาคนเก่าไม่ปล่อยชีวิตให้เหงาใครเอาเราก็คบหาไม่อยากให้ใครต้องมาบัญชาชีวิตจนแย่ เป็นอย่างไร ไรแวะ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 แย่จังเกินเลยไม่เป็นอย่างคิดไม่เป็นอย่างเคยน่าเบื่อจะจุงเบยรู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า รู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า รู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมพัชระอึ่งทอง
ครับผมวราพงษ์ป่านแก้วครับ
คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกระอึ่ง ไลแวะ เพลงประจำรายการไปแล้วมั้ยนะ
นี่ <laughs>
<laughs> ก็ฝากติดตามหลานชายด้วย แบงค์เส้นเล็กไลแวะ
อืม
ก็ติดหูแล้วนะ ติดหูเราสองคน
ก็ฟัง ก็ถ้าฟังบ่อยๆอย่างเงี้ยติดแน่นอน <laughs> อ่ามันเป็นกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ฟังเปิดเปิดตลอด
อ่าฟังไปฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
ก็
เออ
<laughs> ก็หาโหลดได้นะฮะ
แต่ แต่เพลงมันฟังง่ายด้วยเรื่องของเรื่อง
ฟังง่ายนะอืม
ฟังง่ายแล้วมัน
ตจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ
มัน เอ่อ ฟังง่ายแล้วก็สนุกสนานมันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับการ
ครับ อีกหน่อยเราอาจจะมีเพลงสองคนร้องเองขึ้นหัวรายการป่ะ
รับฟัง อือหือ เออ
คุณเอาสไตล์อะไร ผมเอาลูกทุ่ง
<laughs> ผมว่าเพื่อชีวิตแล้วกัน
อ๋อจริง นึกว่า นึกว่าเอาเพลงอะไรวะ
อ่าฮะ
เอ่อกระเป๋ากระเป๋าแบนแฟนทิ้ง
<laughs> แหมเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของผมนะ ชอบให้พี่อึ่งร้องให้ฟังตอนไปไปเที่ยวกันตอนหนุ่มๆนะ
ใช่ตอนหนุ่มๆใช่ไหม โอเควันนี้ก็มีหลายประเด็นแล้ว
เออ
สัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกว่าเริ่มเริ่มที่จะเปิด เอ่อคลายล็อกแล้วก็มีการแถลงข่าวเยอะ
อืม
สัปดาห์ที่เอ่อเมื่อวานนี้ก็มีหลายประเด็นนะ เรื่องของผลประกอบการเรื่องของ ทิศทางของอสังหาริมทรัพย์ และโดยเฉพาะประเด็นของการคลายล็อก
อืม
หรือว่าคลาย แอล ที วี ก็ สรุปแล้วโดยน้ำเสียงส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะแบงค์เขาเข้มของเขาอยู่แล้ว
แบงค์เข้มก็ยัง เอ่อปรึกษาหรือแต่คุณปิยะประยงก็บอกว่า
อืม
เอ่อมีผลทางด้านจิตวิทยานะเออ ผมก็เอ๊ะผลทางด้านจิตวิทยาคืออะไร <laughs> มันก็คือทำให้มันมีความรู้สึกที่ดีอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่าสร้างบรรยากาศ
จิตวิทยาใคร
อ่าจิตวิทยาต่อผู้ซื้อและผู้ขาย
ผมว่าผู้ประกอบการมากกว่า
<laughs>
ผู้ซื้อคงไม่มีจิตวิทยา เพราะตอนนี้
เออ
ยังมีปัญหาเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้น
อ่า
สินค้าปรับตัว
เออ
โอ้ แล้วน้ำมัน
แต่แต่กลุ่มที่น่าจะมีผลจริงๆเลยก็คือกลุ่มที่เขามีเงินเย็นอยู่แล้วพี่อึ่ง
เงี้ย อ่า อ่ะตัวนั้น
อ่าเพราะว่า แอล ที วี เนี่ยจุดประสงค์เลยคือเขาต้องการให้คนกลุ่มนี้มา
ลงทุน
มาซื้อลงทุน แล้วก็ศูนย์ข้อมูล ก็เพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ เขาก็บอกว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เอ่อเข้ามาในตลาดนะเพราะว่าเพราะว่าหนึ่ง มันคลายล็อก แอล ที วี สอง การซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยในช่วงเวลานี้มันมันน่าจะเหมาะที่สุดแล้วเพราะหลังจากนี้ไป ราคงราคามันอาจจะปรับ
อืม
อ่า ก็คือเป็น รถไฟที่สุดท้ายอ่ะถ้าซื้อให้มันได้ผลตอบแทนที่ น่าจะดีที่สุดก็ ต้องช่วงเวลานี้ราคายังต่ำ
อืม
แล้วก็ แนวโน้ม ปีหน้าเนี่ย ก็อาจจะปรับราคาได้อืม
แต่ในมุมกลับกัน ว่าเอ่อผู้คนที่ตามข่าวเราก
อืม
็อาจจะแน่แน่แน่จริงเหรอสต็อกยังเหลือเป็นแสนหน่วยคุณจะมาขึ้นราคาอะไร
อืม อืม อันนี้อันนี้คือราคาใหม่พี่
ไม่โอเค
ราคาใหม่
อ่า <laughs> อ่า
ส่วนราคาเก่าเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่า
เขาต้นทุนเท่าไหร่
เขาต้นทุนเท่าไหร่เขาเขามีความกดดันในเรื่องของกระแสเงินสดมากไหมอ่าถ้าไม่มีเขาก็ค่อยๆปล่อยก็ได้เขาก็จะตัดโปรโมชั่นตัดของแจกของแถม
แล้ว อืม อืม
อ่าน้อยๆลงเพราะถ้าตลาดมันมันก็ demand supply พี่อึ่งถ้าช่วงที่ demand มันเริ่มขยับเงี้ยอ่ามันก็ แถมน้อยหน่อยโปรโมชั่นน้อยหน่อยลดลง
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้มาเล่ากันฟังเดี๋ยวเพราะมันมีตัวเลขของศูนย์ข้อมูลที่ บ่งชี้ว่า ตลาดมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นอ่า
อืม
แต่ก็แต่ก็ ยังเป็นการ ฟื้นตัวที่ต้องระมัดระวังงี้ง่ายๆเออ
ใช่ เพราะในขณะเดียวกันมันก็ยังมีการประชุมกับเอ่อเอ่อประชุมของกลุ่มเอ่อ หอการค้าสามเก้าที่มีคุณสนั่นอังอุบลกุลใช่ไหม
อ่า ครับ
ที่เป็นประธานก็ออกมา นำเสนอหลายๆข้อ ที่รัฐบาลที่
ส่งหนังสือปกข่าวใช่ไหม
ใช่ใช่อันเนี้ยมันก็มันก็มันก็มูดมูดจริงๆอ่ะมันก็ต้องการ
อ่า
เอ่อการสนับสนุนจากภาครัฐหลายๆเรื่องเพื่อที่ให้เศรษฐกิจมันเดินหน้า
ครับ อืม
อ่าในขณะเดียวกัน เอ่อ โดยประเด็นมันก็มีเรื่องของที่ผมเป็นห่วงแล้วก็ดูแล้วไม่ในส่วนตัวนะไม่สู้จะรู้สึกสบายใจก็คือการที่คลายล็อกแล้ว การที่ระมัดระวังหรือ หรือการเข้มข้นของภาคประชาชนเองเนี่ยที่จะเข้าใน ที่สาธารณะเองก็ดี
อ่า
มันมันดูแล้วมันหย่อนหย่อนลงนะต่อ
ลดลงใช่
ลดลงพอเสร็จแล้วผมเห็นทั้งร้านค้าร้าน อะไรเนี่ยคนที่เข้าไปเยอะมากโดยเฉพาะลอยกระทงที่ผ่านมาเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม
อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวมันจะมีคลัสเตอร์ลอยกระทงหรือเปล่า
อ่าเพราะ
ต้องจับตาดู
ประเด็นสำคัญมันก็สะท้อนให้ให้เทียบเคียงกลับไปดูที่ยุโรปอ่ะตอนเนี้ยเขาก็มีปัญหาเรื่องของกลับมาอีกแล้วอีกรอบหนึ่ง
อ่า หลายประเทศล็อกดาวน์
หลายประเทศ ใช่
รอบใหม่
รอบใหม่
อืม
ก็เพราะตรงนี้แล้วในขณะที่หลายประเทศกลับมองว่า ไปริดรอนสิทธิ์เขาประท้วงในการนี้
อ่า
ก็ อันนี้
ก็เอ่อ
โดยเฉพาะในการออกไอ้วีซ่าพาสปอร์ตอะไรไอ้พาสปอร์ตไอ้โควิดอ่ะ ที่บอกว่าใครไม่ฉีดเนี่ยไม่สามารถเข้าตรงนั้นได้อันเนี้ยเขาก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาบอกว่า
อือฮึ
มันสิทธิ์ไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
แต่อย่าลืมสังคมเนี่ยคุณก็ต้องเขามีกฎกติกาอะไรคุณอยู่ร่วมเขาใช่ปะ
มันจะมองเรื่องความเท่าเทียมอย่างเดียวไม่ได้คุณ
ไม่ได้
มันต้องมอง
อ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเอ่อถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าคุณไม่ฉีดแล้วคุณไปติดเขาคุณรักษาเองนะแล้วขณะเดียวกันคุณก็ต้อง
หลายๆอย่างประกอบกัน อืม
ไปช่วยค่ารักษาพยาบาลคนที่คุณนำพาไปเป็นติดด้วยนะไอ้อย่างเงี้ยรับไหมล่ะอยากได้สิทธิเสรี
อ่า อ่าเสรีภาพ
อ่ามันก็ต้องมีข้อจำกัดนะ
ก็เหมือนเหมือน มันมี wording หนึ่งของประธานาธิบดีของฝรั่งเศสที่บอกว่า ความเท่าเทียมต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ถูกต้อง
ถ้า คุณคุณคิดถึงเสรีภาพของคุณแต่ มันไปกระทบกับสังคม
ไม่คิด อ่ะ
คุณก็ต้อง ต้องมาอยู่ในกรอบที่ควรจะเป็น อ่า
ใช่
ประมาณนั้น
ถ้าสิทธิเสรีภาพที่ดีคงจะไม่ต้องเอ่อไม่กระทบผู้อื่นไม่กระทบตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนให้สังคม
ครับ
นะก็จบ
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นก็อ่าได้เลย
ก็พรรคพวกเราที่อยู่ออสเตรียก็ส่งข่าวมานี่พี่อึ่งบอกว่าเออออสเตรียกำลังจะล็อกดาวน์อีกรอบนึงแล้ว
อ๋อ
เออ
ติดเนี่ยก็คือเยอรมันเก่าอะนะที่แยกตัวออกไป
เออ เออผมก็ไม่รู้ที่ใครมันแยกแยกใคร
ใช่ใช่ใช่
ออสเตรียเนี่ยเขาใหญ่มาก่อนเยอรมันนะพี่อึ่ง
อ๋อ ออกใครแยกใครใช่ไหมอ๋อ โอเค
ออสเตรียเขาเป็นอารยธรรมเก่า
เก่าแก่
เก่าแก่กว่าเยอรมันแล้วก็เมื่อก่อนเยอรมันเนี่ยผมผมผมว่า เป็นส่วนหนึ่งของออสเตรียด้วยซ้ำอันนี้ผมไม่แน่ใจผมว่าไม่ได้ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ยุโรป
อ่า พอดีอ๋อเขาส่งมาใช่ไหม
ก็คุยกันเนี่ยแหละฮะก็เป็นพรรคพวกกันที่เคยอยู่ในแวดวงสื่อเหมือนกันเขาไปปักหลักอยู่ออสเตรียหลายปีแล้ว
อืม
ก็คุยกันเนี่ยบอกว่า กำลังจะล็อกดาวน์อีกสิบวัน
อีกรอบแล้ว
อีกรอบนึงเพราะว่าการติดไอการแพร่ระบาดของโควิดกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ รุนแรงด้วย
เหรอ
เออ
เออผมก็ไม่ได้
ตอนแรกจะไม่ล็อกดาวน์เพราะว่าคิดว่า เอ่อคนที่ฉีดวัคซีน
จะ
จะมีเยอะ
ภูมิเอ่อที่ไหนได้
ปปปรากฏว่าไปเช็คจริงๆแล้วคนไม่ฉีดเยอะกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วกลายเป็นใครรู้ป่ะพี่อึ่ง
ครับ
คนวัยทำงาน
โอ้จบเลย
อืมอันนี้คือข่าวจากการเล่าสู่กันฟังนะ
อ่าอ่าอันนี้ข่าวจริงไม่ไม่ไม่ใช่เฟกอันนี้เขาคนในพื้นที่
อ่า อืม อ่า
ที่ทำมาหากินอยู่นู่น แล้วก็ประสบเอง
อ่า ก็ ล็อกดาวน์สิบวันอันนี้ที่ออสเตรียไม่ใช่ประเทศไทย
อ่าออสเตรียไม่ใช่ประเทศไทย
<laughs> ก็ยกตัวอย่างเนี่ยยุโรปแล้วก็หลายๆประเทศก็ ก็มีปัญหาเรื่องการระบาดระลอกใหม่
ก็มันก็สะท้อนกลับมาในประเทศไทยว่าเออให้ให้ให้ดู
อ่า
เพื่อประเทศเพื่อนบ้านที่มันเป็นเออประเทศที่เขามีปัญหาเนี่ยเพราะว่าการไม่
ใช่
ไม่อะไรไม่มีระเบียบวินัยในตัวตนเนี่ยแล้ว
พอคลายล็อกแล้วก็
เต็มที่
หลงระเริง
มันเหมือนมันเหมือนโลกหายไปพร้อมใครหรอก
อืม คือ ผมเข้าใจนะพี่อึ่งเพราะว่ามันก็มันก็เก็บกด
เก็บกด
<laughs> เราก็เราก็เหมือนกันเราก็เป็นเหมือนกันแต่มันก็ต้องการจะตกต้องระมัดระวัง
อืม
เราเคยคุยกันนะพี่อึ่งว่ายิ่งเวลาเขาผ่อนคลายเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัว
ยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้นเพราะว่า
อืม ความเสี่ยงมันมากขึ้น
เอ่อความเสี่ยงเอ่อในที่สาธารณะเงี้ยมันมากขึ้น
อืม
อ่า
อีกประเด็นก่อนที่ต้อจะไปเรื่องของ วันนี้มีเรื่องอะไรนะ
ศูนย์ข้อมูลอ่า
อ่าศูนย์ก่อนจะไปศูนย์ข้อมูลผมมีประเด็นในตัว เรื่องของ ถนนอยู่สองเส้นที่ว่าจะคุยตั้งแต่ไอ้ไอ้รถไฟฟ้าสายสีเทา
ครับ
ที่ล่าสุดเห็น เห็นนายกรัฐมนตรีออกมา take action เหมือนกันนะสายสีเทา
อ่าอ่าสายสีเทา
เอกมัยรามอินทรา
อือฮึ
อันเนี้ยที่เป็นโมโนเรล ซึ่งกำลังจะสรุปกันประมาณมีนาปีหน้าหกห้า
อืม
แล้วก็เห็นนายกบอกว่าถ้าถ้าเร่งดำเนินการได้ก็จะรีบดำเนินการเส้นนี้
อืม
ก็คือเส้นง่ายๆก็คือทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นั่นแหละเส้นนั้น
เรียบทางด่วนนะ
อ่าเลียบด่วนนั่นแหละจาก
เอ๊ะเส้นนี้แปลกนะ รถ
ติดมาก
รถ รถติดด้วยแล้วรถเมล์ไม่ค่อยมีวิ่ง
เออ
เออเนี่ยรถเมล์น้อยมากเลยอะผมผมผ่านไปทีไรไม่เห็นมันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเส้นที่
ใช่ไม่มี
เอ่อ ไป หมู่บ้านต่างๆเยอะแล้วก็ เขาอาจจะมีสตังค์สตุ้งสตังค์กันเยอะนะใช้รถยนต์กันเยอะ
เดี๋ยว หมู่บ้านคนรวยใช่ไหมอ่า คือคือจริงๆถ้าดูตามตามภูมิศาสตร์ มันต่อเชื่อมมาจากเอกมัยเลยนะ
<laughs> อ่า
ขยายความเจริญจากตรงนั้นเลยนะแล้วพื้นที่รอบข้างระหว่างเลียบด่วนเนี่ย
อ่า อืม
ผมเท่าที่สังเกตผ่านใช้ประจำเนี่ยพื้นที่ว่างยังเยอะที่จะสามารถขยายเมืองออกทางนี้ได้เยอะเลย
อืม
อาจจะเป็นเส้นทางใหม่แทนแทนไอ้นี่ก็ได้รัชดาก็ได้ที่แน่นไปหมดแล้ว
อืม
ราคาที่ดินตารางวาละล้านกว่าแล้ว
อืม
ตรงตรงแถวห้างเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ย
อ่า
ก็มีการซื้อขายกันหนึ่งล้านหนึ่งแสน นั่นน่ะตรงนั้นน่ะก็จะมาขยับเป็นคล้ายๆคู่ขนานเนี่ยนะ
คู่ขนานกันได้
อ่าเพราะฉะนั้นก็น่าจับตาดูเส้นเนี้ยความเจริญน่าจะมาเยือนเร็ว
อืม ที่นำไปแล้วคือเรื่องรถติด
เอ่อนำไปแล้วขนาดมีทางด่วนข้างบนนะ
<laughs> เออเรื่องติดทั้งข้างบนข้างล่างพี่ <laughs> โอ้ยไปไปแถวนั้นทีนะสาหัสเลย
สาหัส
อืม
ในกระส่วนหนึ่งและในขณะเดียวกันไอ้ถนนเจ็ดชั่วโคตรพระรามสองต่อถนนทางบ้านคุณ
อ่า
ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์แล้วก็นี้ก็จะเร่งนะอันสายนี้ก็จะเร่งดำเนินการ ก่อสร้างเป็นมอเตอร์เวย์ขึ้นทางด่วนเหมือนอย่างกับทางด่วนสายบางนา บางนาตลาดเนี่ยแหละก็คือเขาจะใช้คอนเซปต์เดียวกันแต่เสียตังค์
อืม อ่าอ่าอ่าก็วิ่งบน เสียตังค์
อืม
ก็ผมก็ผ่านทุกวันแล้วพี่อื่นก็มันก็มีความคืบหน้า ให้เห็นตอนนี้ไอ้คานตัวตัววายก็ขึ้นแล้วเอ้ยเขาเรียก
อืม
เสาใช่ไหม
อ่า
ตัววายกำลังหลายหลายจุดกำลังพาดคานละ
อืม
เอ่ออันนี้คือเส้นทางด่วนจากพระรามสามนะเออ
พระรามสามเชื่อมมอเตอร์เวย์บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
อ่า
ก็ระยะทางก็หลายสี่หลายสิบกิโลตอนนี้ก็ก็คือจริงๆแล้วเส้นนี้มันก็เรียกว่าธนบุรีปากท่อเก่า
อืม
สมัยก่อนมันมีแค่เลนเดียวนะตอนนะ
ครับ
เขาขยายมาเรื่อยขยายมาเรื่อยแล้วก็สร้างไมารู้จักจบสิ้น
อ่า
เป็นสิบสิบปียี่สิบปีก็พอพอได้สี่เลนขยายแปดเลนแปดเลนขยายอยู่นั่นแหละ
อ่า อ่า
เขาเลยเรียกถนนเจ็ดชั่วโคตร
เพราะ ช่วงไหนไม่ขยายก็ซ่อมอ่ะพี่มีสองอย่าง
อันนี้ผม
เออซ่อมทางเออ
ไปทางนั้นน่ะ แล้วคนที่จะไปลงใต้แทนจะตัดเส้นนี้ก็หนีไปนู่นเพชรไอเส้นเก่า
เออ
เพชรเกษม
นครปฐมราชบุรีใช่ไหม
ราชบุรีออกไปทางโน้น
อืม
หนีไปแล้วไปแยกวังมะนาวลงไปทางโน้นก็หนีได้
อืม
นั่นก็ส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวเราค่อยเราค่อยลงรายละเอียดอ่ะต่อไปส่วนของศูนย์ข้อมูลตัวนั้นก่อน
ที่จริงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเราพูดไปบ้างแล้วเพราะว่า
อาทิตย์แล้วหรือว่าเมื่อวาน
อาทิตย์ที่แล้วไง
อ๋ออ๋อ
ที่ที่พี่อึ่งหนีหนีผมไปอ่ะ
โอเค
<laughs> ว่าพี่อึ่ง
ไม่ได้หนีไม่ได้หนี
เออก็พูดไปบ้างแล้วว่าเออมันมีตัวเลขชุดหนึ่งเป็นตัวตัวเลขเอ่อผลประกอบเอ้ยไม่ใช่ผลประกอบการตัวเลขสามไตรมาสแรกของปีหกสี่เนี่ยมันก็ดูทุกอย่างแล้วเนี่ยศูนย์ข้อมูลเขาสรุปมาว่าไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดแล้ว
อืม อืม
เอ่อตัวเลขทุกตัวอยู่ในระดับต่ำสุดแล้วก็เริ่มขยับขึ้นเอ่อแล้วก็เอ่อการขยับขึ้นเนี่ยมันกำลังจะเริ่มทำให้เห็นว่าสัญญาณต่อไปนะผมก็ถามทางดร.วิชัยวิรัตพันธ์เนี่ยว่าเอ๊ะอย่างนี้เราโอกาสที่ราคาบ้านมันจะปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนทางผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลก็บอกว่าปีหน้าอาจมีแนวโน้มที่จะเห็นการปรับตัวของราคาที่อยู่อาศัยสร้างใหม่
อืม
เนื่องจากว่าต้นทุนก่อก่อสร้างหลายตัวมันก็ปรับขึ้นไปแล้วคล้ายๆกับที่เราเคยคุยเรื่องรับสร้างบ้านพี่อึ่ง
เนี่ย
ต้นทุนมันปรับไปรอแล้วตอนนี้ราคาน้ำมันอีกเรื่องค่าขนส่งนี่เดี๋ยว
แรงงานอีก
วันที่หนึ่งธันวาคมนี้จะรู้ว่าจะค่าขนส่งเขาจะปรับขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็เรื่องแรงงานอีกขณะเดียวกันราคาที่ดินต่างๆเนี่ยแม้ว่าอยู่ในช่วงที่มันชะลอตัวมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรับขึ้นนะ
อืม
มันมีแต่ปรับขึ้นน้อยๆปรับขึ้นในภาวะที่ชะลอตัวลงจากเมื่อก่อน
เนี่ย
แต่ในตลาดซื้อขายจริงๆทุกคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันแหละผู้ผู้ประกอบการบอกว่าราคาที่ดินยังไม่ได้ยังไม่เคยที่จะลดลงเลยแม้ว่าตลาดมันชะลอตัวมาสองปีเนี่ยนี่แหละต้นทุนเหล่านี้มันจะไปอยู่ในราคาที่อยู่อาศัยก่อสร้าง ไอ้ราคาที่อยู่อาศัยใหม่ในปีหน้า
อืม
เอ่อซึ่งมันเป็นความเห็นที่สอดคล้องกับ เอ่อ คุณอิสระบุญยังนะผมคุยกันก่อนหน้านี้ไม่นานนี้เองว่า
อืมอืม
เอ่อปีหน้าจะได้เห็นราคาปรับขึ้นมาเขาบอกว่าก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวในในส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ ก็ด้วยเหตุผลเดียวกันคือต้นทุน การก่อสร้างหลายๆตัวมันปรับขึ้นไปแล้ว แล้วก็สต็อกเก่ามันก็เริ่มระบายออกไป แต่เขาบอกว่าให้ดูว่า มันอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นทั้งระบบ มันจะปรับขึ้นเป็นบางพื้นที่บางทำเลที่ของเริ่มขาด
อืม
อืมของเก่าเริ่มน้อยลงของใหม่กำลังจะใส่เติมเข้าไป ตรงนี้จะปรับขึ้นก่อน ซึ่ง การปรับราคามันก็ต้องดูเรื่องการแข่งขันในในพื้นที่นั้นด้วยว่า มันการแข่งขันมันยังรุนแรงอยู่ไหมของเก่ายังมีมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้แหละมันจะเป็นปัจจัยที่ ทำให้ ราคาที่อยู่อาศัยในปีหน้า เปลี่ยนแปลงไป
อืม
อืม แล้วก็ทางดร.วิชัยวิราชพันธ์เนี่ย นั่นก็คอมเมนต์อีกอย่างว่าเฮ้ย แนวโน้มดอกเบี้ยปีหน้าก็อาจจะขึ้นด้วยนะ บอกเอ้ยจริงเหรอฮะผอ.เพราะว่า เศรษฐกิจเรามันก็ยังไม่ดีนะผมก็ถามกลับไปเงี้ยผอ.บอกว่า จริงอยู่ว่าเศรษฐกิจเราไม่ดีแต่ว่าถ้าตลาดโลก อย่างอเมริกาปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเราทนทนอยู่ไม่ได้หรอกเพราะเงินมันจะไหลออก
อืม
อย่างน้อยมันก็ต้องมีการปรับบ้าง อ่า คือปัจจัยภายภายนอกมันอาจจะทำให้เราต้องจำเป็นต้องปรับดอกเบี้ย อ่างั้นแนวโน้มปีหน้าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวอเมริกาฟื้นตัวดอกเบี้ย ขยับขึ้นมันก็ อาจจะได้เห็นเราต้องเดินหน้าปรับดอกเบี้ยบ้างเล็กน้อย อืม
อืม
ก็ หนึ่งคือราคาบ้านมีแนวโน้มจะปรับขึ้นในกลุ่มที่เป็น ที่อยู่อาศัยใหม่สอง ทิศทางดอกเบี้ยเริ่มไม่แน่ไม่นอนแล้วว่ามันจะทรงตัวอยู่ในระดับนี้ อาจจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นบ้าง อืม อันนี้คือการคาดการณ์นะ
คาดการณ์
อ่าการคาดการณ์เราก็ต้องมาดูว่าต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้นจริงแค่ไหน อ่าแต่สำหรับคนที่จะซื้อบ้านในช่วงนี้อย่างที่เราคุยไปต้นรายการว่า กลุ่มคนที่มีกระตังเนี่ยมีสตังเนี่ย เขาก็มองว่า โอกาสนี้น่าจะเป็นโอกาส รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้ามองในแง่ของผลตอบแทนหนึ่งเรื่องราคา สองถ้าดอกเบี้ยยังยังต่ำอยู่ ก็มีโอกาสที่ เขาจะเข้ามาซื้อลงทุนในช่วงนี้แต่เป็นการลงทุนระยะยาวนะ
อืม
หนึ่งลงทุนเพื่อเอาไว้ ปล่อยเช่าในอนาคต ที่คาดว่า ออพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมี กลุ่มแรงงานต่างประเทศอะไรกลับมาเนี่ย อัตราการเช่าหรืออะไรต่างๆมันจะมีความต้องการมากขึ้น สองคือ ซื้อเก็บไว้ในระยะยาวหน่อยเพื่อให้ได้ capital gain ก็คือให้ได้ราคาที่สูงขึ้นแล้วค่อยขาย
อืม
คือจะว่าไปคือเก็งกำไรระยะยาว <laughs> ใช่
ตรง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 
อืมอืมนั่นแหละ ก็ก็จะเป็นกลุ่มนี้เข้ามาในตลาด ตลาดคึกคักช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนกลุ่มนี้ก็ได้ที่บิวอยู่
อืม
เออแต่ในในกลุ่มเรียวดีมานเนี่ย ฟังจากสองผู้ประกอบการใหญ่คือเอ่อคุณปิยะประยง ของ ซี อี โอ ของพฤกษาเรียลเสตแล้วก็คุณสานิต ซี อี โอ ของ Property Perfect เนี่ย
อัตยานสกุล
อาจารย์คุณมองประเด็นเดียวกันเลยคือว่าตลาดที่อยู่สายแนวราบในระดับกลางบนขึ้นไป
ดี
ดีเป็นกลุ่มที่ได้ตลาด
อืม
ราคาตั้งแต่ ห้าล้านสามล้านห้าล้านเจ็ดล้าน ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ก็สามล้านห้าล้าน ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็ ห้าล้านเจ็ดล้าน กลางบน ทำให้ตลาดค่อนข้างจะ ไปได้ กลุ่มเนี้ย ถ้าดูตัวเลขการซื้อขาย เติบโตมากเลยพี่อึ่ง ในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ก็ อย่างเช่น บริษัทที่เกาะตลาดนี้อย่างแนวยาวนาน แล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนคือ Land and House
อ่า
อ่า Land and House
ก็เป็น
จับตลาดกลางบนเป็นหลักในช่วงนี้
เป็นหลัก
โดยเฉพาะบ้านเดี่ยวเนี่ยเจ็ดล้านเนี่ยโหย ก็เลยทำให้ Land and House มีผลผลประกอบการในไตรมาสที่สามเป็นอันดับหนึ่งนะ ใช่ป่ะ
อืม
ด้านยอดขาย แล้วเมื่อปีเอ่อไตรมาสที่ผ่านมาก็อยู่อันดับหนึ่งหรือสองสองนี่แหละเออ ซึ่งมันก็สะท้อนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถจะสร้างรายได้ได้ แล้วก็
อ่า
ปีหกห้าตลาดแนวราบก็ยัง ยังจะดีอย่างนี้ต่อไป โดยเฉพาะกับกลุ่มกลางบน ส่วนกลุ่มระดับ ล่างลงไปนะกลางล่าง หนึ่งล้านสองล้านไม่เกินสามล้านเนี่ยกลุ่มสามล้านยังโอเคแต่หนึ่งถึงสองล้านยังมีปัญหาเรื่องการขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินแล้วก็ ความสามารถของตัวผู้บริโภคเอง
อ่า
อืม อันนี้คือสิ่งที่ ได้คุยกันมาเมื่อ วันที่
แถลงข่าว
ศูนย์ข้อมูลแถลงข่าว
ครับก็เมื่อสองวันสามวันนี้
ทั้งศูนย์ข้อมูลแถลงข่าวทั้ง Property Perfect แถลงข่าวทั้งพฤกษาแถลงข่าวเราสรุปโปะเดียวเลย
แถลงข่าว โต๊ะเดียวเลยเอามาสรุปให้ฟัง
เออ อืม
โดย นาต้อ
<laughs> สรุปผิดสรุปถูกไม่รู้เนี่ย
ไม่มันมัน
<laughs> ถูกต้องแล้วนะ
มันมันมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนผมสองคนเป็นคอลัมน์คอลัมนิสต์
อ่า
อ่าก็ต่อต่อสรุปในเชิงของประสบการณ์ที่ทำมาแล้วก็ได้สัมผัสตัวจริง
อืม
ไม่ใช่แหล่งข่าวเก่าว่า
อ่า
ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นประเด็น แล้วก็ที่สำคัญที่ต้อพูดถึงประเด็นราคาที่ดินราคาที่ดินที่ขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นคนไหนพูดราคามันทรงหรือมันตก
อืม อืม
เพราะเพราะผมมองอย่างนี้ต้อ ราคาที่ดินเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นต้นทุนแฝง
อืม
ของของของการพัฒนา เพราะที่ผมยังพูดตลอดเวลาว่ามันมันสามารถที่ไปบวกเข้ากระเป๋าใคร
อืม
ได้ แล้วก็มา
อืม
จดเป็นต้นทุนในการพัฒนาออกมาสู่ผู้บริโภค
อืม
เพราะฉะนั้น อ่าอันเนี้ยหลายๆคนโดยเฉพาะโบรกเกอร์ที่ทำตัวเป็นนายหน้าเนี่ยชอบออกมาพูดราคาที่ดิน ขึ้นตรงนั้นตรงนี้ขึ้นราคาตรงนั้นตรงนี้แต่ถามว่าย้อนไปดูโปรไฟล์บริษัทตัวเองทำอะไรแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม อืม
ก็คือเป็นนายหน้าโดยหลัก เข้ากระเป๋าส่วนตัว
อืม
แต่แต่ถ้าถามใครนี่ถามหลังไมค์ได้
อ่าอ่าอีกอย่างลืมผมลืมตกประเด็นไปนิดนึง
เอออีกประเด็น
ศูนย์ข้อมูลประเมินว่าเขาปรับประมาณการใหม่พี่อึ่ง
จากเดิม
จากเดิมเนี่ยที่คิดว่าตลาดอสังหาน่าจะฟื้นตัวได้
เพื่อตัวอ่า
ในปีหกแปด
แปดหกเจ็ดหกแปดอ่า
อ่า หกเจ็ดหกแปดตัวเลขทั้งหมดพอมาปรับใหม่แล้วเนี่ย เอ่อ
เร็วขึ้น
จะฟื้นตัวเร็วขึ้นประมาณปลายปีหกหก
หกหก
อ่าก็
อืม
ก็ปีหน้าทั้งปีก็อยู่ในช่วง
ทั้งปี
พักฟื้นนะนะอ่าแล้วก็หกหกปลายปีเนี่ย
อืมอืม ปะ ปะผุหรือเย็บแผลทำแผลให้แห้งก่อน
อ่า อ่าแต่แต่ผมผมก็ว่า
อ่า
พอเอาเข้าจริงถ้าถ้า มันไม่มีอะไรสะดุดนะผมว่าอาจจะได้ไปเร็วกว่านั้น
เร็วเร็ว
อาจจะเกิดผลทางด้านจิตวิทยา <laughs> เออ
<laughs> จิตวิทยาจากผู้ประกอบการ <laughs> ก็ส่วน ก็เสริมตรงนี้ที่ต้ออันเนี้ยพอดีผมเปิดเข้ามาแล้วไอตัวรถไฟฟ้า รางเดี่ยวโมโนเรลสายสีเทาเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เส้นสั้นนะต้อมันเป็นยาวเลยไปถึงไปถึงนู่นพระรามสามนู่นนะ
อืม
แต่ทีนี้ช่วงแรกที่เขาจะเร่งดำเนินการโมโนเรลสีเทาเนี่ยที่การเป็นการลงทุนระหว่างรัฐเอกชน พี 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 เนี่ย เพื่อเชื่อมโยงขนส่งเขาลากตั้งแต่นี้เลยต้อตั้งแต่ทาง สถานีวัชรพล
อ่า
วิ่งเลียบด่วนเข้ามาเลยวิ่งมาจนกระทั่งถึง พระรามเก้าตรงหน้าวัดพระรามเก้า
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วเขาจะตบพอหลุดเข้ามาตรงเพชรบุรี เขาจะหลบเข้าไปทองหล่อ
อืมเอาเอาไม่
ทองหล่อจะมีโนเรลพาไม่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 วิ่งเอกมัย
เอา ไม่ ไม่วิ่งเอกมัยเหรออืมเพราะ
เออมาวิ่งเข้าทองหล่อ
เพราะ
แล้วก็มาเชื่อมเออแล้วก็มาเชื่อมสถานี
ตอนนั้นเห็น
ทองหล่อ บี ที เอส ทองหล่อ
อืมอืม
นี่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 เอ่อเส้นทางแรกจริงๆแหละ สายเนี้ยมันจะยาวไปถึงนู่นพระรามสามพระรามสี่
อืม
ไปทะลุต่อต่อเชื่อมไปพระรามสี่
ครับ
แล้วก็ไปถึงพระรามสาม
อ๋อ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 อืม
นู่นเลย เขาจะยาวเส้นเส้นไอ้ศูนย์ประชุมอ่ะ
อ่าฮะอ่า
อ่าอ่าลักษณะนั้น
อืม
ก็จะมาสับเวย์ที่ บี ที เอส เป็นหลัก
อืม
อ่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็ ก็จริงๆแล้ววงก็มีทั้งหมดวงเงินก่อสร้างเขาบอกระยะทาง สิบหกจุดสาม กิโล
อืม
วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มีทั้งหมด สิบห้า สถานี
อืม
แล้วก็ใช้ระยะเวลาทางเดินกลับ ไปกลับ หกสิบสอง นาที ชั่วโมง ไปครึ่งชั่วโมง
อืม
ถ้าสมมติคุณเข้ามาทำงานจากจากในเข้ามา
อ๋อ ล่นเวลาได้เยอะพี่
โอ้โหเข้ามาทองหล่อเลยนะ
อืม
จากเดิมตรงนั้นมันเป็นซับเวย์ ใต้ดินสายสีน้ำเงินกับ
อืม
บี ที เอส อ่า
โหถ้าเส้นนี้ถ้าถ้าถ้าเปิดได้จริงนี่ ผมว่าคนต้องขยายเวลา เปิดให้บริการนะเป็นถึงตีสองนะ
สถานสถานบันเทิงพี่แหมพูดกันนี่ก็รู้แล้ว เส้นทางมันมีสามระยะต่อวัชรพลทองหล่อระยะที่หนึ่งที่เขาจะเร่งดำเนินการเนี่ย
เออ
แล้วก็ระยะที่สองช่วงพระโขนงพระรามสาม และระยะที่สามพระรามสามท่าพระไปถึงนู่นเลยนะ
อืม อืม
รวมระยะทางสี่สิบกิโลเมตร
โอ้
แต่ว่าที่จะเกิดได้ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าปีมีนาคมห้าหกจะสรุป
อืม
อ่าที่จะดำเนินการนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็นายกเห็นสั่งในเรื่องนี้ด้วยนะ
อืมอืม
ถือเป็นประเด็นประเด็นที่นายกให้ความสำคัญ
อืม
เออในในการขยายตัว เวลาหมดเดี๋ยวเราพักเบรกเพื่อที่จะไปคุยกับคุณสมศรีเตชะไกรศรีผมมีประเด็นที่จะถาม
อ่า
คอนโดไฟไหม้หมดเลยอ่ะเหลือที่ดินอ่ะแบ่งกันยังไง
อ่า
หลายคนพูดต้อยไอ้นี่เป็นคำถามที่คาใจที่คนไม่เคยอยู่คอนโดนะ
อืม แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค้างกับเอ่อคุณสมศรีอยู่เรื่องของ คนที่จะ เอ่อจะซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยเขาต้องเตรียมตัว หรือต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายในการอยู่ร่วมกันยังไงเออ
ยังไง อ่า สิทธิ ของคุณที่จะใช้ในนั้น
เออ พอดีพี่เหนียวเขาเล่าค้างไว้ผมตัดบทซะก่อนเวลาหมด เลยต้องมาต่อ
เอาเบียร์ไปนั่งทานริมสระว่ายน้ำได้ไหม
ตาม อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเราพักสักครู่มาคุยเบรกที่สองครับพักสักครู่ครับ
อืม อืม ครับผม ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัท Land and House จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน